เป้งยังไง ก็เราจะมาลองไมค์ดิจิตอลกันแล้วก็คือมันใช้ได้จริงทุกคนเห็นปะ สวัสดีคนดูทุกคนนะผมนะคลิปนี้ผมจะพามีโอผมเนี่ยเอาออกไปขี่เล่นทุกคนก็คือขี่เล่นข้างนอกตามปกติแหละแต่ว่าคือผมจะทำให้หน้าจอมันมี GPS คือนี่นะครับผมจอดิจิตอลของเรา นี่ครับผมก็มาดู คือมันใช้งานได้จริงนะทุกคนก็คือ สมบุกสมบันครับผม <laughs> จอดิจิตอลกู เอ๊ะรหัสอะไรวะก็นี่นะครับผม แต่ว่า GPS มึงอะนี่ครับผมถ้าใครติดตามในเฟซผมนะก็คือผมจะเอาเครื่องนี้วัด GPS ทุกคนแต่ว่า <laughs> คือแม่งร่วงเว้ยคือแม่งร่วงเว้ยเห็นปะเนี่ยก็คือผมเอามาติดไว้อย่างนี้เว้ยทุกคนนี่ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีติดนะเนี่ย ก็คือติดไว้อย่างนี้ทุกคนแล้วทีนี้แม่งร่วงเว้ยพังไอสัตว์แต่ว่าไม่เป็นไรทุกคนเรามีอีกเครื่องนึงเอาให้แม่งพังไปหมดเลยทุกคนก็ผมไม่แนะนำให้ทำตามนะอันนี้คือทำมาเพื่อความบันเทิงนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามนะทุกคนนะ พลาดมา โทรศัพท์ร่วงแตกอีกโอ้ หลายบาทนะครับผมอันนี้เครื่องที่2แล้วนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาติดกันทุกคนก็นี่นะครับผมอันนี้ก็คือกาวสองหน้าทุกคนไอ้อันนี้คือโทรศัพท์ไม่ใช่ไอ้สัตว์แม่งหลอนอันนี้คือกาวสองหน้าทุกคนก็เป็นกาวที่แบบว่าผมใช้ติดหมวกกันน็อกแล้วก็ติดกับกล้องนะครับผมประมาณนี้ก็ติดยาวไปเลยทุกคนอ่ะ ก็ติดประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ ตัดครับผม ข้อดีเลยหนึ่งอย่างก็คือ เรารู้แบบว่ายังไงอ่ะมันเป็นเหมือนหน้าไมค์อะเราสามารถดูได้นะทุกคนแล้วก็ คือมันไม่อันตรายเหมือนแบบว่าเรามาหมอบเนี่ยทุกคนเนี่ยเรามาหมอบแล้วเราถือดูเนี่ยคืออันนี้คือมันอันตรายนะทุกคนอันนี้ผมไม่แนะนำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย คือแม่งติดแล้วมันเห็นน่ะคือแม่ง คือมันแจ๋วอ่ะทุกคน แต่ลองต้องลองว่ะนี่คือจะเอาไปขี่ใช้งานให้ดูจริงๆนะทุกคน มันอาจจะขึ้นช้าหน่อยมันก็ปกติของ GPS นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะมาดู คนขับไม่อยู่ว่ะต้องเรียกมันมาขับทุกคนผมก็อยากรู้เหมือนกันแม่งวิ่งได้อะไรรอบนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยใครที่เม้นถามผมว่าผมดูอวบขึ้นไหมอันนี้ไม่ได้อวบนะ <laughs> อันนี้คืออ้วนขึ้นเลยทุกคนแม่งเกือบ70โลละ ตอนที่ไปสนามเนี่ยน่าจะประมาณ60ต้นๆทุกคนตอนนี้แม่งเกือบ70ละอ่ะ เดี๋ยวเข้าแดดเนี่ยเดี๋ยวเข้าแอป GPS ทุกคน ก็คือแอป GPS ที่ผมใช้นะผมจะเป็นแอปนี้นะที่เขาใช้กันทั่วไปอะ มึงพยักหน้ามึงรู้จักไปเลยตากล้อง
ครับ
ก็นี่ครับผม ติดไปเลย เนี่ยติดลงไปเลยเป้งยังไง เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่งร่วงอีก <laughs> มันต้องอย่างนี้เดี๋ยววะคือจอมันอาจจะแปลกๆหน่อยทุกคนถ้าเป็นจอตัวนี้คือสีมันจะสดมาก เดี๋ยวนะคือถ้าเป็นจอตัวนี้แม่งมันคือมันเฟี้ยวกว่าตัวเนี้ยไอจอตัวนี้มันจอมันจะสีแปลกๆหน่อยแต่ว่ามันก็เป็นแอปเดียวกันทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะไปลองกันข้างนอกไป เราจะมาลองไมค์ดิจิตอลกันแล้วก็คือมันใช้ได้จริงทุกคนเห็นปะแต่แสงก็คือแสงจอตัวนี้มันจะแปลกๆนะทุกคนก็คือมันจะอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะทุกคนเพราะว่า จอมันแปลกๆอ่ะ มันหลอนทุกคน กลับมาแล้ว แม่งอยากไปวิ่งยาวๆอ่ะ แต่คือ เขารณรงค์นะครับผมก็เบาได้ก็เบานะทุกคนเพราะว่า คือถ้าโดนยกไปมันก็ไม่คุ้มนะรถอ่ะ คันละหลายตังค์อยู่นะ ก็ ห้ามแข่งรถในทางนะครับผม อันนี้ก็คือ ไม่แนะนำให้ทำตามนะทุกคนก็ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด ผมเอาออกมาขี่เล่นๆให้ทุกคนได้ดูนะครับผมชิวๆไป แต่ดิจิตอลกู มองอะไรงงสิงงเลยสิเปล่าเขาบอกว่าเชี่ยแม่งโคตรลาบเลยซ่า เอาเลี้ยวเถอะ ผมจะไปเส้นเดิมที่ผมเคย ยกล้อให้ดูนะก็คือมันจะเป็นที่ที่แบบว่า เขาจะสร้างอะไรสักอย่างอะแต่เขายังสร้างไม่เสร็จอะก็น่าจะลองได้อยู่มั้งนิดนึงนิดนึงแล้วกัน นิดนึงละกัน อันนี้ซ้อนสองแล้วทุกคน แม่งพุ่งพุ่งพุ่งอย่างเดียวเลยวะพุ่งเหลาอ่ะ ทางแม่งมีแต่หลุมเลย ก็สำหรับใครที่ไม่เสียดายโทรศัพท์นะ <laughs> อยากลองถ้าอยากลองเนี่ยก็ลองได้นะครับผมแต่ว่าแม่งของผมแม่งร่วงไปเครื่องนึงละ ไม่เอาแล้ว ก็มีอีกเครื่องนึงเนี่ย ก็เลยเอามาลองทุกคนอันนี้ใกล้ถึงละโอ้โอ้ โอ้ คันเร่งแม่งก็ลื่นโพดอ่ะ นี่ทุกคน มันจะเป็นทางที่แบบว่าอันนี้ผมถ่ายดูเลยนะเดี๋ยวบอกเดี๋ยวหาว่าผมไปขี่ถนนหลวงนี่ทุกคน นี่ทุกคนมันจะเป็นแบบว่าเขาจะสร้างอะไรไม่รู้ แต่คือเขายังสร้างไม่เสร็จนะ โอเคมึงลงก่อน ฝากกุญแจด้วย เดี๋ยวล่วง จัดโชว์เป็นหนึ่งสเต็ป แม่งโคตรโดดเลยยัดเช่ พอก่อนพอก่อน ประมาณนี้ทุกคนเห็นปะคือไม่มันก็ขึ้นจริงทุกคนก็คือมันเป็น GPS นั่นแหละแต่แค่เราเอามาติดหน้าจอประมาณนั้นครับผมแอป GPS ธรรมดานะ <laughs> อันนี้ก็ไม่ค่อยมีบ้านคนด้วยนะทุกคน ถ้าเข้าไปลึกๆก็น่าจะเป็นหมู่บ้านประมาณนั้นครับผม เดี๋ยวผมจะมาโชว์สเต็ปเทพให้ดูอีกสักรอบไหม อ้าว GPS กูมั่วใหญ่เลย เขินว่ะเขินคนว่ะ ไอตอนที่คลัตช์มันไหม้เนี่ยคือผมลองเอาไปขัดแล้วนะทุกคนแต่ว่ายังมีเสียงดังอยู่ เดี๋ยวลองอันนี้ลองเปลี่ยนก้อนคลัตช์ดูเพราะว่าช่างเนี่ยส่งก้อนคลัตช์มาแล้วจะให้ส่งกลับไปไล่ทั้งคลัตช์มันก็ไม่ได้นะทุกคนคือมันแพงอ่ะ ค่าส่งที 2,500 2,500 อย่างเงี้ย เนี่ยยังมีเสียงเก๊ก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 ไม่เป็นไรอันนี้ผมไม่ซีเรียส คือมันยังออกตัวแรงเหมือนเดิมอ่ะ นะเสียงรอบ โหดโพด เอ้าดับ ลูกเดิมลูกเดิม เอ้า พอแล้ว เดี๋ยวไปขี่เส้นข้างหลังให้ดูอีกรอบนึงแล้วกัน ไป ก็ผมบอกเลยนะครับว่ารอบนี้ถ้าผมเอารถไปสนามเนี่ยเดี๋ยวน้องๆก็หาว่าผมขี้โม้อีกอะ แต่ผมทำได้จริงนะก็ผมซ้อมมาเยอะมากทุกคนคันนี้ ซ้อมไม่หนักกว่า Msx อีก Msx ว่าท่าเยอะแล้ว เจอคันนี้ไปท่าเยอะกว่านะผมบอกเลย เพราะว่าออโต้เนี่ยคือมันบิดอย่างเดียวอะมันไม่ได้แบบว่าต้องเอาขามาต่อเกียร์แบบสับเกียร์เพิ่มอะไรเงี้ยผมบอกเลยว่าจี๊ดแน่นอนทุกคน ก็รอสนามเปิดนะครับผม โอ้หลุม ก็เดี๋ยวรอสนามเปิดนะผมว่าโอเคไมค์ก็ขึ้นปกตินะ ก็เดี๋ยวรอสนามเปิดเดี๋ยวผมจัดให้เลยทุกคนเต็มที่เดี๋ยวผมจะโชว์ทุกท่าเลยนะโอ้หลุม นะเข็มไมค์ ขี่เร็วไม่ได้ทุกคน ช่วงล่างไม่ค่อยดีว่ะ อันนี้คือหนึ่งอย่างนะครับผมที่ผมไม่กล้าลอง top speed อะแม่ง100 B 103ผมก็ยกคันเร่งแล้ว จะมืดแล้วทุกคนเดี๋ยวกลับบ้านเลยละกันแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ผมก็ลองเอามาขี่ให้ดูแล้วนะครับผมว่าไอ้ GPS เนี่ยมันใช้ได้จริง แต่ไม่แนะนำให้ทำตามนะเดี๋ยวร่วงมาแม่งเสียดายโทรศัพท์อีก แต่คือมันเป็นกาวสองหน้าใช่ปะคือยกล้อก็ไม่ร่วงอะเมื่อกี้ กาวสองหน้าต้องเป็นกาว 3M นะเว้ยไม่ใช่ว่าสองหน้าที่ เขาไปใช้แบบว่าติดกระดาษติดอะไรอย่างงี้นะพังหมดนะร่วงหมดอะไรอย่างนั้นนะ โอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ฝาก Facebook ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ค้นหา Facebook ผมแล้วไม่เจอนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วก็ ชื่อ Facebook ก็ชื่อป๊อกกี้โคโนฮะนะผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเอารถไปเติมน้ำมันละ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนไปก่อน บ๊ายบาย